ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MJ มินนี่ แอน จีโน่ อีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ มีการลงคลิปไปเรื่องการตอนกิ่ง ละมุดนะครับ หลังจากที่ตอนเสร็จติดรากผมก็ทำการตัดกิ่งลงมาเพาะชำตอนนี้ได้ทำการปลูกลงดินปลูกในกระถางนะครับไม่ได้ปลูกลงไปใน ในดินเลยนะครับ ตอนนี้ปลูกลงในดินในกระถางเพื่อปักชำไว้นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มแตกใบนะครับ ใบอ่อนนะครับส่วนใบเก่าของเขาที่ติดมากับ ตอนที่เราตอนนะครับก็มีการร่วงโรยไปบ้างก็ผลัดใบใหม่ออกมาแล้วนะครับแต่จะพามารับชมเลยนะครับ นี่ครับ นี้ต้นของเรามี ทั้งหมดสามต้นนะครับ นี่คือต้น กิ่งแรกนะครับกิ่งแรกที่ หลังจากตอนแล้วก็ปักชำมาได้เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะแตกใบนะครับ แตกใบอ่อนออกมาแล้วครับ อ่านี่เลยครับ นี่ก็เป็นต้นที่สองครับต้นที่สอง ก็ใบเก่าเขาก็มีการ ร่วงโรยไปบ้างนะครับผลัดใบนะครับนี่คือเป็นปริมาณใบที่ผลัดนะครับผมก็เก็บใส่โคนต้นนะครับ นี่ต้นที่สามนะครับต้นที่สาม นี่เป็นต้นที่สามนะครับต้นละมุดนะครับอันนี้ก็จะปักชำไว้นะครับเพื่อเอาไปปลูก ที่โคกหนองนาที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็บรรยายไทยนะครับเพื่อเป็นสากลสักหน่อยนะครับ เผื่อทาง บ้านเป็นผู้ชม ภาคกลางนะครับก็จะสามารถรับฟังได้ทั้งภาคกลางและภาคอีสานนะครับ ส่วนตัวผมก็เป็นคนอีสานนะครับ บ้านเกิดก็อยู่ที่ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ซึ่งแยกออกมาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับทุเรียนเพาะเม็ดนะครับเป็นทุเรียนหมอนทองเพาะเม็ดนะครับ ก็ได้ อายุประมาณ สามเดือนนะครับ ผมเพิ่ง อ่าขุดออกจากดินมาใส่กระถางไว้นะครับ หลังจากที่เขา งอกขึ้นมาได้ประมาณสองใบสามใบนะครับ ตอนนี้ก็ได้ อายุหนึ่งเดือนนะครับ สำหรับการ เอาขึ้นมาใส่กระถางนะครับ อ่า พามาอัปเดตนะครับ ก็ สวนข้างบ้านนะครับวันนี้ก็พามาอัปเดต ส่วนตัวนี้ก็เป็น ต้นละมุด ต้นใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ เพาะเม็ดเหมือนกันนะครับ เพาะเม็ดแล้วก็ขุดมาใส่กระถางเป็นเข่งครับ เป็นละมุดเข่ง อ่าอันนี้อายุประมาณ สองปีนะครับ สองปี อ่าส่วนกล้วยด่างของเราก็ยังอยู่นะครับกล้วยด่าง ก็ ขยายหน่อพันธุ์นะครับ หลังจากที่เขามาเกิดกับเรานะครับตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อมานะครับนี้มันเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะครับ เกิดจากการกลายพันธุ์ครับ ตอนนี้มีอยู่สองหน่อนะครับ ซึ่งจาก การถ่าย พันธุกรรมจากต้นแม่มานะครับ เนี่ยกล้วยด่างของเรา ก็จะมีลวดลายที่โดดเด่นนะครับเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์ไทยนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็ได้ลงคลิปไป สองสามคลิปนะครับ ซึ่ง เกิดกับเรา มาเกิดเองนะครับช่วงกระแส กล้วยด่างมาพอดีมาเกิด ขึ้นสองหน่อต้นแม่เขาก็ได้ ตายลงไปแล้วเนื่องจาก ออกผลผลิตให้เราได้กินแล้วครับ รีวิวนะครับ อัปเดตสวนข้างบ้าน สไตล์บ้านๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ตอนที่เอามาปลูกก็มีแค่ต้นเดียวผมก็ขยายหน่อพันธุ์ออกมาเรื่อย มาปลูกไว้ ปลูกไว้ ส่วนนี้ก็เป็น ลำไยนะครับ ลำไยลิ้นจี่ ต้นค้อก็มีครับต้นมะม่วงก็มีนะครับ นี่ก็เป็นมะนาวในเข่งนะครับ มะนาวในเข่งก็มี ออกดอกออกผลครับ ออกดอกออกผลเหมือนกัน ออกผลเหมือนกันนะครับออกผลเหมือนกัน อ่า อ่าพามาดู ต้นอ่า ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวนี้นี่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 เลย ตัวนี้คือ เสาวรสนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นดอกหรือว่าเป็นอะไรของเขานะครับ ตัวนี้ เพราะว่าผมปลูกใส่ในกระถางไว้ ปลูกใส่ในกระถาง ในกระถางสีส้มๆนั่นนะครับ สีส้มๆ เขาก็ขึ้นตามต้น มะยมนะครับ ก็พอ สังเกตเห็นมันมี ช่อน่าจะเป็นดอกครับ สองดอก ก็ปลูกทดลองไปเรื่อยครับ มีอะไรที่ซื้อมากินแล้วก็ลองเอาเม็ดผลมันมาปลูก กดว่าเขาก็ติดลูกดี ส่วนตัวนี้ก็เป็นต้นมะละกอนะครับ มะละกอฮอลแลนด์ ผมทดลอง อ่าเสริมรากนะครับ โดยการเอาตอมะละกออีกต้นหนึ่งครับ บากทำเป็นแผลแล้วก็ เสียบเข้าไปในต้นต้นที่ใหญ่นี้ครับ เพื่อเสริมรากให้เขาหากินอาหารได้เยอะ ลองทดลองทำครับ มาดูว่าจะติดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรครับ พามา ดูต้นละมุดนะครับ ต้นละมุดหลังจากที่ตอนไปนะครับ ว่ายัง อยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าตายกันหมดแล้วนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ผลปรากฏว่าการตอนชุดนี้นะครับ สามกิ่งนะครับ ที่ ได้ทำการตอนไปก็ยังอยู่ครบนะครับ อ่า อ๋อ ตัวนี้มีดอก มีอ่าดอกติดมาด้วยนะครับ นี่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 พามาดูดอก ดอกของละมุดจะมีลักษณะ ลักษณะนี้ครับ เนี่ย หนึ่งดอกนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ มีดอกด้วยครับ เลย ครับ หลังจากที่พาชมสวนรอบบ้านก็ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ พืชพืชผลครับ พืชไม้ผลที่เราได้ทำการเพาะเมล็ดไว้ก็งอกเงยงอกงามออกมานะครับ อย่างที่เห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิป การพาชม สวนข้างบ้านไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ ผู้ติดตามนะครับ ที่เข้ามาติดตามช่อง ยูทูบ ช่องน้องใหม่นะครับ ก็ เพิ่งเริ่มหัดทำนะครับ ก็ยังไม่เป็นมืออาชีพ คลิปอาจอาจจะมีการตะกุกตะกักในบ้างในการพูดจานะครับ หรือว่าการตัดต่อนะครับ ก็เป็นการ หาประสบการณ์ไปนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับ ฟัง อ่าอย่าลืมกด เป็นกำลังใจให้กับช่อง มินนี่ แอนด์ จีโน่ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ